สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวกัน โอ้ยไม่ได้กินให้ทุกคนดูหลายวันละ นึกอยากกินก๋วยเตี๋ยววันนี้ อร่อย ทำเองกินเองปรุงเองเหมือนเดิมค่ะหนึ่งกระมังเน้นๆหนึ่งกระมังเน้นๆขอชิมน้ำก่อน ไม่ได้ทำคลิปยาว มาหลายวันละขอซุปหมู ไม่ต้องไปสั่งซื้อให้ยากเสียเวลา อร่อย เป่าก่อน ใส่พริกเผาด้วย ชอบพริกเผา เด็ดสุด เครื่องปรุงมีครบค่ะ สั่งกินแล้วรอนาน ไม่ชอบ ทุกวันนี้มันสะดวก น้ำก๋วยเตี๋ยวแบบสำเร็จรูปก็มี เป็นซองเป็นผง ไม่จำเป็นต้องไปทำให้มันยุ่งยาก อร่อยค่ะ อุ้ย อร่อย ยกซดเลย กินก๋วยเตี๋ยวแบบยกซด บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปกินข้างหลังต่อนะคะ เดี๋ยวจะนานไป เดี๋ยวเพื่อนจะว่าเอา บ๊ายบาย กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะ